โอเคครับ สวัสดีครับผมมิตรภาพพาเพลินครับนี่เว็บมาพบกับผมครับเวฟร้อย <coughs> ผมได้ทำการไล่เบรก แต่ก่อนเบรกเวฟร้อยมันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยทำการไล่เบรกแล้วก็ ไอชุดเนี้ยที่ผมทำลงไปใน YouTube อะครับ มันจริงๆมัน ขี่ได้แล้วนะครับ แต่ฝามันโก่ง ผมก็ไปปาดฝาใหม่ แล้วก็คลัตช์ นี่ครับผมได้ประกอบไปแล้ว นี่ชุดคลัตช์มันไม่ไอ้นี่ให้ มันไม่กดให้ผมสปริงแข็งเกิน ผมได้ทำการเปลี่ยนเป็นสปริงเดิม2ตัว แล้วก็สปริงตึง2ตัวนะครับ ลองดูครับสูตรนี้จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยว ผมจะล้างชุดคลัตช์นะ แล้วก็เอาใส่ แล้วพอตอนใส่เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ทุม โอเค <coughs> นี่ผมประกอบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ เราใส่ฝานะ นี่ผมก็นี่ที่ผมไปปาดมานะครับ ภาพนี้เลย เดี๋ยวต้องทำการล้างนิดนึงนะ ล้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาไปประกอบกันเลย แล้วก็จะมาล้างคาบูด้วย หลายคนอาจจะรู้แหละวิธีล้างคาบูอะไรเงี้ยเดี๋ยวผม มาแค่อธิบายเฉยว่าอัปเดตเฉยว่า เวฟร้อยของผมอะมันเป็นยังไงนะนี่เวฟร้อย มาอัปเดตนี้เบรกก็เบรกได้แล้วนะ นี่เบรก อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ประกอบฝา เสร็จครับ ตอนแรกผมว่าผมจะเปลี่ยนโซ่หล่อลิ้นด้วย แต่พอดีว่า ผมไม่มีอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง คือตัวตอก ผมไม่มีตัวตอก มันเป็นฝาปิดไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ทำไงล่ะ ไม่มีผมก็ต้อง ผมสั่งมาแล้วแหละ เดี๋ยวรอของแล้วก็จะมาเปลี่ยน แต่ตอนนี้ระหว่างนี้ผมก็จะประกอบให้มันสตาร์ทได้ขี่ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราผมไปเอาฝาข้างมาประกบ นั่นก็เสร็จเลย นี่ส่วนนี้ก็สปริงเนี่ยโคตรแข็งนะครับ แข็งจริงดูดิ กดไม่ลงอ่ะ แข็งแบบแข็งมาก สู้กับสปริงเดิมเทียบกับสปริงเดิมนี่แทบไม่ติดนะ ตอนนี้ก็ล้างครับ แล้วก็เอาใส่ แล้วก็ ตั้งให้มันตรงแค่นั้นครับ นี่แล้วก็ลูกปืนผมเปลี่ยนลูกปืนตัวนี้ใหม่ ลูกปืนนี้มันไหม้นะครับ นี่มันไหม้ โอเค อุปกรณ์ผมไม่ค่อยมีเยอะนะ แต่สามารถรื้อเครื่องได้ แค่นั้นครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปใส่ฝาข้างกัน ล้างเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำการล้าง ฝาสูบล้างนะครับล้างทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ ขอประกอบอีกทีตอนที่ผมประกอบ มาประกอบฝาเสร็จแล้วผมจะถ่าย ตอน ล้างให้ดูว่าล้างเสร็จแล้วมันจะสะอาดแค่ไหนครับ ไป let's go โอเคครับ ประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ ล้างเสร็จแล้วครับ แล้วตอนนี้คือมีปัญหา น็อต ตอนที่ผมไขออกจากคอลีด นี่ครับไขออกจากคอลีดแล้วมันแน่น นี่ แล้วมันแน่นแล้วคราวนี้ก็มันไม่ออก ตรงนี้ให้ผมทำไงครับ นั่นสิใครรู้ ช่วยบอกหน่อย โอเคครับ ก็เดี๋ยว ผมจะประกอบเอาใส่แล้วก็ น่าจะข้ามไปตอนสตาร์ทเลยนะไม่ต้องมีอะไรละ ครับข้ามไปตอนสตาร์ทเลย แต่ตอนเนี้ย ผมต้องการ เอาตัวนี้ออกก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปเอาออกกันถ้าออกไม่ได้เดี๋ยวผมก็ จะไปให้ช่างเอาออกนะครับ โอเคไปละโอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการประกอบใกล้เสร็จละ ไปดูท้องฟ้าเลยครับ ฝนจะตกตอนเนี้ยคือ ผมน่าจะได้ ไม่เสร็จนะ น่าจะไม่เสร็จนี่ผมก็ประกอบอะไรอัด ฟงอัดฝาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแค่ใส่แคมแล้วก็ ตั้ง mark ล้างคาบูนะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ นี้ผมก็ขอ ปิดคลิปก่อนเข้าไปเจอกัน วันหน้าเดี๋ยวผมกลับมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับโอเคครับบ๊ายบาย ไม่ได้คลิปหน้าคลิปนี้แต่ น่าจะเป็นวัน หน้านะครับ วันพรุ่งนี้แหละครับแต่ผมจะมาทำให้เสร็จหรือไม่แน่ว่าถ้าวันนี้อัดเสร็จผมก็จะมาทำให้มันเสร็จนะครับ นะบ๊ายบาย เจอกันครับคลิปต่อไป เอ้ยไม่ใช่คลิปต่อไปคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ผมจะใส่แคมนะครับนี่ใส่แคมเข้าไปแล้วก็ตั้ง mark อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีไป let's go ผมก็จะทำการเอาน็อตตัวนั้นออกตัวนี้ใช่ไหมครับตอนนี้นี่ผมก็ใช้น็อตรอง เพราะมันยาวเกิน แล้วก็ตอนนี้ ผมลองสตาร์ทเครื่องลองติดเครื่องดูแล้ว ตอนนี้อาการเครื่อง มันดัง เดี๋ยวผม ผมว่ามันน่าจะดัง อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะลอง รื้อดูอีกรอบหนึ่งครับผมมันก็ต้องรื้อดูอยู่อย่างนี้นะครับ รื้อดูอีกสักรอบหนึ่งครับว่า มันดังอะไรกันแน่ เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าเลยแล้วกัน ง่ายดี เดี๋ยวผมจะลองเช็ค mark ดูว่าเผื่อผม อาจจะตั้งแบบ overlap ผิดเนี้ยแต่ถ้าผมตั้ง mark ผิดวาล์วมันต้องชน แล้วมันก็ต้อง วาล์วคดไปแล้วแต่นี่เครื่องมันยังติดได้ปกตินะ แต่เสียงติดปุ๊บแล้วเครื่องดังตัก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 เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะรื้อดู เจอกันครับ EP หน้าบ๊ายบาย สำหรับวันนี้ผมขอลาก่อนสวัสดีครับ